อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Arsenal เป็นแบบยิงปืนกันนะครับ แต่คือโอเค เอาล่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับ เกม เกิดมาเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว ยิงปืน ชุด ยิงกันนะครับ เป็นสองทีมนะครับทีมสีฟ้ากับสีแดง อืมเราต้องฆ่าคนไปเรื่อยๆจนกว่า เรานั้นจะได้อันดับที่ดีแล้วเราก็จะชนะในทันทีเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมเกิดเป็นสีฟ้านะ ผมจะต้องฆ่าสีแดง ผมจะอธิบายไม่ค่อยเยอะเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ เพราะว่าต้องเรามาศึกษากันเองนะครับ เพราะผมก็อธิบายอะไรไม่ได้ค่อยได้เยอะมาก <coughs> เอ้ยนั่นไงศัตรูอยู่ตรงนู้น ทางนู้นครับไปอยู่ทางนู้น ผมอ้อมมาด้านหลังอ้าวตายเฉย อืม ถ้าเราตายนะครับ มันจะบอกด้วยนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้ว เฮ้ย Golden Knife ว่ะ มีคนได้มีดทอง ตอนนี้ผมกำลัง เอ้ย นี่ไงเจอคนแล้ว เออ เรียบร้อย อืม อ่า เยี่ยม เอ้ย โอเค เกมจบเลยนะครับ ทีมของเราก็ชนะไปนะ เฮ้ย เพลงติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะติด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวโดนด่าอีก เกิดอันนี้ก็จะเป็นการเลือกโหมดนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือก ทีมั่วๆไป มันมีโหมดให้เลือกนะครับ ก็ มีโหมดเยอะแยะเลย แต่ผมก็จะยกมาคร่าวๆแบบตะกี้นะครับที่บอกไป โอเค นี่ skin ของผมเป็น เนี่ยครับเป็นคาร์บอยกระดูก ไม่รู้มันเป็นคาร์บอยกระดูกหรือเปล่านะ แต่ผมจะเดี๋ยวผมจะเรียกมันว่าเป็น เฮ้ย เกิดมาก็เจอเลยว่ะ อุ้ย ตายว่ะ เปิดเสียงหน่อย ก็แล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ยินเสียงด้วย เราไม่ยินเสียงเราจะไม่จับทางศัตรูไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดินไป เฮ้ย ตอนนี้ยังไม่เจอศัตรูเลยนะครับ แป๊บนึง เฮ้ย เจอศัตรูแล้ว เอาเฮ้ย ตายว่ะ โถ่เอ้ย เฮ้ย โอเค ผมเกิดตรงนี้พอดีเลย นี่แน่ โอ๊ย ผมอาจจะ เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้เก่งแบบเกมแนวยิงปืน First Person Shooting อะไรมากนะครับ ผมก็จะพยายามเล่นให้มันดีๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราอ้อมไปทางฝั่งศัตรูแล้ว อุ๊ย ผมยิงไม่โดนเลยอะดูดิ ทุกคนจะสังเกตว่าผมจะแทบยิงไม่โดนเลย เฮ้ย คนนี้ เอ เอฟ เค ว่ะ เออ เรียบร้อยตาย zero two เอะ ตาย โอเค zero two ตายแล้ว มันโดนเพื่อนเราค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วครับ ขึ้นมาด้านบนแล้ว เอ้า เออ เต้นโชว์หนึ่งไปหนึ่ง step เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจกดนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โถ่ยไม่น่ากดเต้นเลย โอเค เกิดมาอีกรอบนึง มีศัตรูอยู่ทางนู้นฝั่งนู้นนะครับ อุ๊ย แม่ติด มันจะติดไอ้ตรงประตู teleport เนี่ย โอ้ย แล้วก็มีคนมาดักอีก อะไรวะเนี่ย มาเกิดตรงนี้แล้ว โอ้ย โอ้ย ผมอาจจะตายบ่อยๆ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่งมากครับ ก็ จะอาจจะสู้คนไม่ค่อยได้นะครับ สู้คนโหดๆอะ อุ้ย เดี๋ยวดูดิ เลือดผมมันมีเยอะอยู่เลย แต่ว่า เขายิงกันยังไงให้มันแบบ ยังไงวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมอ้อมไปหาศัตรูกัน ผมได้ปืน เอ้ย zero two zero two zero two เอ๋ โอ้ ทีมมันจากด้านหลังแม่งมาดักผมว่ะ อือหือ ผมต้องเอาจริงแล้ว อ้าย โดนไอ้นี่แล้ว ไอ้เนี่ยมัน เป็นคนที่แบบ โอ้ย โหดเกิน อุ๊ย ผมร่วงว่ะ เฮ้ย นายมายืนอะไรนิ่งๆตรงนี้ เย่ ตายก็ตายอีกแล้ว เออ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 โอเค ตะกี้บั๊กนิดหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้ว เฮ้ย เจอ zero two ตรงนู้น อ่า เรียบร้อย เอ๋ ตายอีกแล้ว ทำไมตายบ่อยจุงเลยเรา นี่ตอนนี้ผมต้อง นี่ไงผมเจอศัตรูแล้ว เออเรียบร้อย โอ๊ย ตายอีกแล้ว มีคนโหดๆทั้งนั้นเลยใน ในนี้ อืม <coughs> ตอนนี้ผมก็กำลังหาคนอยู่ นี่ไง นี่ไง โอเค ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ แป๊บนึง ตอนนี้เราหาคนก่อน <coughs> คนน่าอยู่กันด้านบนนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษกับเสียงด้วยนะครับ เสียงผมมันแหบๆนิดหน่อยครับ เออ อุ๊ย ตรงนี้ปิดว่ะ เอ้ย เอ้ย เจอคน อยู่ตรงนี้ว่ะ เออ เรียบร้อยค่ะได้แล้ว แล้วผมก็ตายเนี่ยนะ ขึ้นไปชั้นบนกัน โอเคตอนนี้ขึ้นไปชั้นบนแล้ว เอ้า ไปแล้วโอเคเรียบร้อยเฮ้ยศัตรูอยู่ทางนู้นครับศัตรูอยู่ทางนู้น ศัตรูอยู่ทางนู้น ผมต้องค่อยๆลอบเข้าไปข้างในฐานของศัตรู โถ่เอ้ย ขนาดลอบฆ่าแล้วนะเนี่ย แล้วข้อเสียของเกมนี้คือมันที่เล็งยิงมันไม่มีอะครับ มันมีนะบางปืนอะเฉพาะบางปืนอะ นี่แหละเออเรียบร้อย โอเคเจอคนทางด้านฝั่งนู้นละ เอ้า ตายโอเค ชนะแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพลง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 ติดลิขสิทธิ์ ไม่ได้เปิดไม่ได้ เออ safe house อ่ะคือผมเลือกไปมั่วๆนะครับ เลือกไปมั่วๆเลย แป๊บหนึ่ง โอ้ ping ร้อยกว่า ก็ว่าทำไมเล่นไม่ค่อยถนัด แป๊บนึงนะครับโอเคตอนนี้ ได้ละเลือกทีมกัน มี เอ่อทีมสีแดงนี่แหละ โอเค น่าจะเปิดเสียงได้มั้ง โอเคเปิดเสียงได้แล้วครับ ตะกี้เพลงติดลิขสิทธิ์มาครับถ้าเพลงมานี่ผมต้องรีบปิดเลย คือผมจะเปิดไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน ผิด มันไม่ดีนะครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เจ้า robot ไอ้เจ้าหุ่นยนต์โถ่เอ้ย ปืนตอนแรกมันกากาครับมันแบบ ยิงได้แค่นัดเดียวมันไม่เป็นสไนอ่ะ ไม่ค่อยชอบเลยไอ้ปืนแบบนี้ โอ๊ย โอ้ยทำไมวะเนี่ยเร็วๆรีบปิด ผมตอนนี้ ผมต้องหาคน คนเออเออก่อนแล้วยิงให้เขาตายนะครับผมจะได้ปืนใหม่มา อึ๊บชึบ อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านหลัง เฮ้ย โอ้ยทำไมมันเล่นลำบากเหลือเกิน โอ้ยตายอีกแล้วทำไมไม่ได้คิวเลย โอ้ย นี่ขนาดผมยิงโดนเขาเลยเนี่ยทำไมเขาไม่ตายวะ ผมอาจจะหัวร้อนมีการหัวร้อนหน่อยนะครับ โถ่เอ้ย ตายอีกแล้ว ขอโทษที่ผมหัวร้อนด้วยครับมันก็ อืมมันมันน่าหมั่นไส้อะครับแล้วผมจะชอบหัวร้อนนะครับพอเวลาเล่นเกมแนวแบบนี้มันจะหัวร้อนนะครับ โอ๊ย มันยิงโดนยังไงของมันวะเนี่ย ขนาดอุตส่าห์ผมแอบดีๆแล้วนะ เออ ยิงโดนพอดี เอ้า ตายอีกแล้ว ยังไม่ทันได้พูดขาดคำเลย โอเค ใช้ปืนพกไป โอ้ เอ้า มันยิงโดนผมได้ไงวะ แล้วทำไมเพื่อนไปได้วะเนี่ยโอ้ย ขี้โกงนี่หว่า ไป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 อย่ามัวพูดมาก โอเค ได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ย ตายอีกแล้ว โอเค ตอนนี้เกมก็ดำเนินไปได้นะครับ <coughs> แป๊บนึงโดดขึ้นไปก่อน อืม คลิปอาจจะยาวนานหน่อยนะครับ เอ้ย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 เอ้าหายไปไหนแล้ววะ ไอตัวตะกี้ ปืนแมกนัม แมกนัม เรียบร้อย ตาย โอ๊ย เอาว่ะ แม่งดักด้านหลังอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมต้องถือมีดก่อน ถ้าถือมีดมันจะวิ่งเร็วมากเลยนะครับ เออ เออ damage เข้าไปเต็มๆอีตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร ถือว่ายิงโดนไปอยู่ เราต้องรีบบุกชาร์จครับ เฮ้ย นั่นไง โอ้ย ตายอีกแล้ว ทำไมแต่ละคนแม่งโปรเกิน โอ้ my god อุ้ย อุ้ย ตายอีกแล้ว อุ้ย my god ตาย ตาย ไม่ ผมตายอีกแล้ว แป๊บนึง โอเค ตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนแล้วไอ้เหี้ย ตายอีกแล้ว ไม่ โอเค ขออีกสักห้าคิวก็พอละ อืม เรียบร้อย แตก โอเค ตอนนี้หาคนก่อน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีคนอยู่ด้านนอกว่ะ โถ่เอ้ย ตายอีกแล้ว โอเค ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น คลิป คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปยังไงก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ